สดุดีบทที่ 46 พระเจ้าทรงปกป้องนครของพระองค์ ถึงหัวหน้านักร้องของตระกูลโคราห์ ตามทำนองอาลาโม บทเพลง พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงสู่สะดือทะเล แม้ว่าทะเลคึกคะนองและฟองฟู่ แม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลเวงนั้น เสลา มีแม่น้ำสายหนึ่งที่คลองระบายทำให้นครของพระเจ้ายินดี คือที่ประทับบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุด พระเจ้าสถิตกลางพระนคร นครนั้นจะไม่สั่นคลอน พอรุ่งอรุณพระเจ้าจะทรงช่วยนครนั้นไว้ บรรดาประชาชาติก็อลหม่าน และราชอาณาจักรทั้งหลายก็คลงแคลน พระองค์เปล่งพระสุรเสียงแผ่นดินโลกก็ละลายไป พระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเรา เสลา มาเถิด มาดูพระราชกิจของพระยาเวห์ ว่าพระองค์ทรงทำให้ร่างเปล่าในแผ่นดินโลกอย่างไร พระองค์ทรงให้สงครามสงบจนที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ทรงหักคันธนูและฟันหอกเสีย พระองค์ทรงเผาโล่กลมด้วยไฟ จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกยอท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกยอในแผ่นดินโลก พระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเรา เสลา